สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับนุชรัตน์เรียนภาษาสเปนไปพร้อมๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นุชจะมานำเสนอเรื่องราวใหม่ๆนะคะเกี่ยวกับ ตู้ ATM ในประเทศสเปนนะคะ นุชได้นำเรื่องนี้มาเล่านะคะเพราะนุชนึกได้ว่า ครั้งก่อนนานมาแล้วนะคะแฟนของนุชได้ไปเที่ยวประเทศไทยนะคะตอนที่เราคบกันอยู่นะคะเขาก็ไปไปมาๆประมาณ 4-5 ปีนะคะ เมื่อเขาไปกด เงินในตู้ ATM เมื่อไหร่นะคะเขาก็จะลืมบัตรทุกทีเลยค่ะ นุชก็งงว่าทำไมนุชก็มองว่าเขาคงขี้ลืมแต่ที่ไหนได้มันเป็นอย่างนี้ค่ะ เรามาฟังกันเลยนะคะก่อนอื่น เพื่อนๆช่วยกดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะคะช่วยกดติดตามเพื่อจะได้รับข้อมูลใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนั้นนะคะนุชจะขอเล่าเรื่องราวนะคะตอนนั้นเราไปเที่ยวกัน นุชจำได้ว่าตอนที่เขามาที่กรุงเทพเขาก็ลืมบัตรในตู้นะคะลืมเอาบัตรออกมา เราไปเที่ยวที่ไหนเขาก็ลืม ขี้ลืมมากเลยนะเธอเนี่ยคิดในใจนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าต่างประเทศมันเป็นยังไงนะคะทีนี้ นุชจะมีเรื่องราวสั้นๆเท่านั้นนะคะ ไปเชียงใหม่ครั้งล่าสุดนุช จำฝังใจเลยค่ะไปเชียงใหม่ครั้งล่าสุด ลืมอีกโอ้โห ก็จำไว้นะคะว่าทำไมเขาขี้ลืมทีนี้พอเราย้ายมาอยู่ที่บ้านเขานะคะมาอยู่ต่างประเทศนะคะ ประเทศสเปนนุชก็ได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ ซึ่งตู้ ATM ในประเทศสเปนนะคะเขาจะไม่เน้นนะคะเขาจะไม่เน้นค่านิยมเหมือน นิยมเรื่องเงินเหมือนบ้านเรานะคะอันนี้นุชพูดเปรียบเทียบนะคะเราอาจจะไม่ว่าบ้านเราดีนะคะแต่ว่าเราจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆฟังด้วยว่ามันเป็นยังไงนะคะ ในตู้ ATM เนี่ยเวลาเราไปกดเงินใช่ไหมคะ เรากดเงินเราก็ใส่รหัสเหมือนบ้านเรานี่แหละค่ะกดเงินใส่รหัสแล้วเขาก็จะถามว่าคุณต้องการเงินเท่าไหร่ คุณก็กดเงินลงไปคุณกดเงินเสร็จแล้วคุณก็ทำรายการต่อไปจน คุณ คิดว่าคุณต้องการเงินเท่านี้แหละฉันอยากได้เงินออกมาแล้ว ทีนี้ ขั้นตอนนี้นะคะที่จะแตกต่างจากบ้านเรานะคะบ้านเรานะคะ ก็จะให้เงินก่อนค่านิยมคือเงินก่อนนะคะ หยิบเงินก่อนแล้วค่อยหยิบบัตร นะคะหยิบบัตรตามหลังนะคะ เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเพื่อนแฟนของนุชชอบลืมเพราะว่าประเทศไทยหยิบเงินก่อนค่อยหยิบบัตรใช่ไหมคะแต่ในประเทศของเขานะคะซึ่งเขาอยู่ตลอดทั้งชีวิตนะคะ ประเทศเขาจะไม่หยิบเงินก่อนนะคะเขาจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันจำเป็นมากกว่านะคะ เขาจะ ให้บัตรก่อนนะคะ คุณเก็บบัตรเข้ากระเป๋าคุณก่อนนะคะ เขาถึงจะเอาเงินออกมาให้คุณนะคะ ในตู้ ATM เนี่ยถึงจะยื่นเงินออกมาให้คุณนะคะ นี่เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่เพื่อนๆนะควรจะรู้นะคะ เพราะบางทีเพื่อนๆมาอยู่ใหม่ๆแล้วกดตังค์ เอ๊ะ ทำไมเงินไม่ออก ทำไมบัตรมันออก เฮ้ย บัตรมันออกมาหรือว่าเราทำรายการไม่ถูกต้อง แล้วเดินหนีนะคะ หยิบบัตรแล้วเดินหนีเลยนะคะ เงินมันจะติดอยู่ตรงนั้นคนอื่นจะมาหยิบเอาไปนะคะ นี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เราคิดว่าในต่างประเทศจะเป็นเหมือนกันกับประเทศไทยใช่ไหมคะ แต่มันไม่ใช่นะคะ เวลาเขายื่นบัตรออกมาให้เรานะคะ ตู้ ATM แล้วหยิบบัตรแล้วเก็บใส่กระเป๋าเราอย่าเพิ่งเดินไปนะคะ รอเงินของเราก่อนนะคะ ค่ะ เป็นไงคะ แล้วนุชขอแถมอีกเรื่องนึงที่นุชพูดว่าเขาไม่ค่อยนิยมเหมือนเงินใช้เงินแลกก่อนนะคะ เช่นเราไปซื้อของอย่างเงี้ย ที่นี่อ่ะ ที่ประเทศไทยอ่ะ เราซื้อของตลาดนัดเนี่ย เราต้องยื่นเงินให้เขาก่อนแล้วค่อยเอาของนะคะ เหมือนคล้ายๆว่าพูดภาษาบ้านเรายื่นหมูยื่นแมว ยื่นหมูยื่นแมวใช่ไหมคะ ยื่นเงินให้แล้วเอาของให้ใช่ไหมคะ ที่นี่แม้ว่าเราจะไปตลาดนัดนะคะ เขาก็จะเอาของให้เพื่อนๆก่อนนะคะ เงินเราจ่ายทีหลัง จะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาจะไม่เอาเงินมาก่อนนะคะ เหมือนประเทศไทยเราจะต้องยื่นเงินไปก่อน ใช่ไหมคะ มันเป็นประเพณีของเราอะยื่นเงินไปก่อน แล้วค่อยเอาของ ใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ยื่นของก่อนนะคะ เก็บของใส่ตะกร้าใส่อะไรให้เรียบร้อยแล้ว ค่อยจ่ายเงินนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ วันนี้นุชก็มีเรื่องสั้นๆ แล้วก็ประสบการณ์ใหม่ๆมาแบ่งให้เพื่อนๆนะคะ ไว้โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย